ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ออนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะค่ะเนาะเลิกงานมา วันนี้ก็เป็น Public Holiday อ่าเป็นวันที่ อิงแลนด์ ยอมรับ <coughs> ยอมรับพวกเมารีเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่า คือเว้าเป็นภาษา ภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เป็นมื้อที่ อ่ายกเลิกการต่อสู้การรบล่าฆ่าฟันกัน อ่าย่อม อ่าเซ็นสัญญากันว่าเป็นพี่น้องเป็นเมืองขึ้น เมาลีเป็นเมืองขึ้นของ อันนี้กับประเทศอำนาจของ อิงแลนด์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยวันนี้เป็นวัน Public Holiday แล้วก็ อ่า ทำงานก็ ยุ่งๆในจักหน้อยอยู่ แต่ว่ามาฮอดเฮือนก็ดีใจ ดีใจได้ของ ให้หลานสาวส่งของมาให้ตั้งแต่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าของก็คิดว่ามีหลายอย่างอยู่ดอก อัน ที่สั่งเพราะว่าเฮ็ดอัน เคยเฮ็ดอัน อันออนไลน์ ออนไลน์อยู่เมืองไทย ออนไลน์แล้วบัดที่นี่สั่งสั่งซื้อของในในเว็บไซต์ออนไลน์ที่เจ้าของเฮ็ดแต่ว่ามันบ่สามารถที่ที่ส่ง <coughs> ส่งมาต่างประเทศหรือว่าอัน อันบริษัทเขาบ่ทันได้ ขยายที่สิส่ง มันบ่คืออัน อัน ส่งออก overseas เนาะค่ะเนาะมันแค่อยู่แค่ในประเทศไทยอหย่างนั้น อ่า มีอยู่แล้วก็ แต่ตอนนี้ก็ บ่ค่อยได้ทำแล้วแต่ว่าของ ที่สั่งซื้ออีหยังเนี่ยก็คือส่งไปทางเมืองไทย ส่งไปทางเมืองไทย แต่ อ่า ก็ว่าสิให้ส่งมานานแล้วแต่ว่ามันมัน <coughs> มันติดเรื่อง ปิดล็อกปิดประเทศเนาะค่ะเนาะก็เลยเพิ่งจะเปิดเพิ่งจะอิหยังนี่ก็เลย ให้เพิ่นส่งมาให้ของที่ส่งไปที่ เมืองไทย แต่ก็บ่รู้ว่าได้ครบบ่ได้อีหยังเนี่ยโอ้กองกะแตกจักหน่อยมันย้อนคักแน่แท้ ของข่อยบ่แม่นแตกเบิดแล้วบ่พี่น้อง <coughs> ค่าส่งกับแพงเติบอยู่เนาะสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เกือบสี่พัน เนาะหลายก็หลายก็ค่าซื้อ <laughs> หลายก็ค่าซื้อเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่า มื้อนี้สิได้หยังมาแน่ อืมเดี๋ยวถ้าขาดอีหยังก็ สิบอกไปว่าแนวใดมันมีหยังแน่เนาะเพราะว่าตามที่ตามที่ <coughs> ของที่ส่งที่กับมีเนาะ แต่ว่า มีหม้อกระทะ หม้อกระทะอ่าอีหยังก็ล่ะ จูบุจูบุฮอตพอตอีหยังนั่นละ อันนี้คืออะไร <laughs> ความสวยความงามของผู้หญิงเนาะค่ะเนาะอ่าสเตย์ โอโอเดโอเดเวนิง enjoy เวน <laughs> เอ้ยมันสีมันสีลุงได้ป่ะพี่น้อง <coughs> อันนี้ นี่ค่ะ ความสวยความงาม <coughs> สั่งไว้ตั้งแต่บ่ทันได้อันนี้ตอนนี้กับอืมเก้าอันท้องเก้าเดือนละค่ะ มันสิได้บ่มันสิใส่ได้บ่เนาะ <coughs> โอ้ ย่างขึ้นมาเฮือนกับเทิงฮ้อนเทิงอันนี้เนาะอากาศก็ดีๆแน่อยู่ดอกมื้อนี้ อืมบางท่านบางรายก็คือว่าไป อันนี้ ไปเดินเล่นไป อันนี้ นะ เนาะ บริษัทที่เฮ็ดเนาะ บ่อยากเอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะค่ะคุณโต แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้อันนี้แล้วล่ะ เพราะว่ามันของมันอันนี้ก็เป็นนั่น ที่ ว่าสิเอามาตั้งโทรศัพท์ เนาะ ที่หน้าหน้ารถนะ ตั้งกล่องตั้งโทรศัพท์หน้ารถ <coughs> เพราะว่ามันอันนี้บ่ได้ก็เลย อ่า แต่บ่รู้ว่า <coughs> อันนี้เห็นผามันดีเนาะค่ะเนาะ อ่า ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท เพราะว่าคะแนน ได้ตามที่คะแนนนั้น ตอนนี้เฮ็ดไว้เนาะก็เลยบอกว่าบ่ บ่อยากอัน อืม ใส่ เบอร์ธนาคารใส่หยังไปมันยุ่งยากเจ้าของหลงลืมจักหน่อย นะคะก็เลย ก็เลยอันอันอันเอาเป็นของออกมาก็ได้แต่ว่าตัวนี้อันนี้เป็นผ้าขอผ้าอีโตเนาะอันนี้สั่งซื้อต่างหากบ่บ่ได้ บ่ได้ได้อยู่ในหัน นี่ค่ะไฮไลท์ของงาน <coughs> ไฮไลท์ของตัวนี้ หม้อ กระทะตุบุตุบุ โอ้เขาคือห่อให้ดีค่ะ ขอบคุณหลานสาวกู <coughs> ฝาหมอกันนี่ แต่ก็มี เคยมีหลายรุ่นอยู่ดอก แต่ว่ารุ่นนี้มันออกใหม่ก็เลย ก็เลยก็เลยอยากได้มาลองเบิ่งเนาะ อืมก็คือที่แบบว่าล่ะ มัน คะแนนขายมันอันนี้หลาย แล้วก็มันบ่สามารถที่ <coughs> บ่ได้เอา ให้เขาโอนเงิน ก็เลยเอาแบบของเนาะค่ะเนาะ กระทะจูบูจูบูน่ารักดีบ่ อ่ะ ที่แรกคิดว่ามันมันสีใหญ่กว่านี้ มันบ่ได้ใหญ่เลยนี่แหม เบิ่งได้รูปก็จังยิ่งใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าพอมาพอมาเบิ่งของจริงแล้วนะ <laughs> แต่ว่าปลั๊กกับบ่รู้สิใส่ได้บ่มีอันนี้ก็คือฝาปิด เนาะของที่ได้กันหนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้าสี่ห้าอย่างประมาณนี้แหละ ก็บ่มีหยังหลายดีใจหลายที่ได้ของได้อันนี้มา สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะ เอ้ยหายเหนื่อยเลยค่ะ มาเลิกงานมาเนาะมามา แอนของเราคอยมาตั้งนานแล้ว เพิ่งที่ได้มาสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขามาให้กำลังแรงใจ ปากก็ซีดซีดบ่ได้เบิ่งปากเจ้าของหน้ากระดำดำช่วงนี้ อันมันหนาห่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้ขอบพระคุณหลายๆที่เขามาให้กำลังแรงใจจ้า เบิ่งเสื้อผ้าตามแพร่สีใส่นะคะสวยๆ <laughs> บ๊ายบายจ้า